ตัวราคาทองคำเห็นว่าลงจะเห็นว่าเจ้าเนี่ยเริ่มขายมาก่อนหน้านั้นหนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็ปล่อยให้คนเนี่ยไล่ราคาแล้วก็ทำราคาเบาๆขึ้นมานะครับ แล้วมาเบรกแถวๆนี้อีกทีนึงนะครับ 2,400 ขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็ลงตุ๊บรัวๆเลย หลุดแล้วก็หลุด 2,300 เป็นที่เรียบร้อยในวันนี้แล้วเด้งอยู่แถวเนี้ยก็เรียกว่า ไม่จบนะครับลงแค่นี้ไม่จบเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คือขายเด้งขึ้นมาคือเดี๋ยวก็ลงต่อเด้งขึ้นมาให้ลงต่อเด้งขึ้นมาให้คนแบบมีกำลังใจนะครับ เพื่ออยากซื้อนะครับ แล้วเขาจะได้ขายของในราคาดีหน่อยนะครับ แล้วลงต่อนะ
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เทรดเดอร์ InterGOLD นะครับ เจออีกแล้ว วันนี้ก็เป็นในรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นผมนะที่มาดำเนินรายการเนาะปกติรายการนี้อาจจะเป็นเทรดเดอร์คนอื่นมาก็ได้นะครับ ตัววันนี้เป็นผม ก็ประมาณนี้ก็ อัปเดตรายการนะครับ ก็จะประมาณว่ารายการนี้เราจะพูดถึงข่าวสั้นๆ สรุปภาพรวมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผ่านมาคืนที่ผ่านมามีอะไรบ้างหรือประเด็นร้อนในช่วงที่ผ่านมานี้เลยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็คงอยากรู้บ้างนะทำไมทองคำลงมาแรงใช่ไหมซึ่งจริงๆเนี่ยในวันคลิปวันจันทร์ของผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ว่าทองคำกำลังจะปรับฐานนะครับแล้วมันก็มาจริงๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมก็เลยไม่รู้จะพูดซ้ำแบบเมื่อวานทำไมนะผมก็เลยจะพูดแบบเป็นภาพรวม conclusion หรือว่าสรุปสั้นๆนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเดือน2เดือนที่ผ่านมาทองมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังขึ้นแรงเลยนะครับ แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนอันนี้ขึ้นแรงจัดเลยเพราะว่าข่าวเรื่องสงครามใช่ไหม แล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังงงกันนะว่าสงครามเนี่ยก็ยังไม่ได้ยุติเลยดูแบบคุกฝุ่นอยู่นะครับ แบบจะเป็นอย่างไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ จะปะทุได้เมื่อไหร่ขึ้นมาเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทองดันลงกระจายนะครับ ลงมาก่อนต่ำกว่าก่อนที่จะเกิดสงครามอีกนะครับคนนี้แบบงงกันใหญ่เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เตือนไปหลายคลิปมากๆจริงๆผมเตือนไปตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แต่มันก็ดันขึ้นมาเกินกว่าตอนแรกคือตอนที่ผมเตือนว่าเอ้ยระวังอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ ผ่านมา 2-3 อาทิตย์แล้วใช่ไหมประมาณนี้แต่มันก็ยังไม่ยอมลงวันนี้มันลงแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็อย่างที่บอกนะ มันจะต้องลงปรับฐานใหญ่เนี่ยจะต้องเกิดยังไม่จบด้วยนะครับโดยสรุปประมาณนี้ แต่สาเหตุที่ผมคิดอย่างนี้เพราะอะไรเนี่ย ผมจะขยายความทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับ ประมาณนั้นเลยก็คือโดยหลักการเนี่ยมันจะสงครามอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาแล้วนะมันเหมือนกับถ้าที่ผมสังเกตเอาง่ายคือผมมาตามตลาดมาตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นกลางคืน ผมก็อยู่ในตลาดตลอดใช่ไหมผมก็จะเห็นว่าเอ้ยลักษณะของการขึ้นเป็นอย่างไรนะครับ จะเห็นว่าการขึ้นที่ผ่านมามันเหมือนมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าข่าวเศรษฐกิจตัวเลขอเมริกาจะออกมาดีนะครับมานี้ แต่ว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกคือแย่ใช่ไหมทองก็ขึ้นมันก็มีเหตุผลของมันแหละแต่มันก็ไม่น่าจะแบบขึ้นแรงขนาดนี้มันคงขึ้นเรื่อยๆแต่มันขึ้นแรงมากใช่ไหมมันก็จะมีข่าวว่าเอ้ยแบงก์ชาติทั่วโลกเก็บทองคำหรือว่ากลุ่มบิกเก็บทองคำอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็จะเห็นว่าช่วง1หรือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับหรือว่าง่ายๆคือตลาดเซี่ยงไฮ้เปิดเนี่ยทองมักจะขึ้นนะครับหรือพูดง่ายๆคือจีนเข้าซื้อซึ่งเราก็จะเห็นข่าวนะครับว่าจีนเข้าซื้อเยอะมากอะไรตามนองนี้ใช่ไหมมันก็สัมพันธ์กันมีการขึ้นมีจีนเข้ามาซื้อตลอดนะครับเขาเห็นอะไรอย่างนู่นนี่นั่นใช่ไหม สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมอยู่ตลาดมาผมรู้เลยว่ารายย่อยส่วนใหญ่นะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะทั่วโลก ไม่มีทองคำแล้วคือง่ายๆคือทองในกระเป๋าขายแทบจะหมดแล้วนะครับคนส่วนใหญ่ที่เป็นรายย่อยขายเกือบหมดแล้วเพราะมันขึ้นมาเยอะจัดมันขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วขึ้นมาเป็นเวลานานนะครับ คนก็ขายออกมาขายออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าถามว่าวันนี้เนี่ย คนขายเนี่ยคนที่จะขายต้องมีของมาทุบใส่ตลาดใช่ไหม คนคนนั้นเนี่ยมันคือใครนะครับ ผมบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้นะ ที่มันขึ้นมาเนี่ย ทุกวันที่ขึ้นเนี่ยคนขายไม่มีนะครับ คนที่ซื้อก็ไม่กล้าขายคนที่มีของแล้วมีเนี่ยก็เหลือไม่เยอะก็ไม่กล้าขายเอาง่ายๆคือทองจะขึ้นหรือจะลงคนไม่กล้าขายแล้วมีแต่จะกล้าซื้ออย่างเดียวมันเป็นภาพแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลเดียวที่วันนี้ทองลงแรงเนี่ยก็คือคนส่วนน้อยไงที่เป็นคนขายเพราะคนส่วนใหญ่มันไม่ได้คิดอย่างนั้นคนส่วนใหญ่มันคิดว่า มันจะต้องทองคนส่วนใหญ่มันคิดว่าทองจะขึ้นทุกวันทองจะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความขัดแย้งของประเทศสูง ทองเนี่ยไม่ลงแล้วต้องขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ขายไม่มีเหตุผลอะไรที่ให้คนขายแต่วันนี้มันลงแรงแสดงว่าคนขายเนี่ยคือคนที่พิเศษมากๆเข้าใจไหม ก็คือคนทำราคานั่นแหละคนที่ทำราคาขึ้นมาเนี่ยคือคนที่เป็นคนขายนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนคนนั้นที่ขายเนี่ย ผมบอกเลยว่าหนึ่งในนั้นก็เป็นคนก็จะเป็นจีนแน่นอนเพราะว่าจะเห็นว่าช่วงที่ลงมาช่วงนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยปกติทองมักจะขึ้นใช่ไหมอย่างที่ผมบอกตลาดเซี่ยงไฮ้เปิดทองขึ้นแต่เนี่ยกลายเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าวันนี้เลยนะทองลงแรงเลยนะครับคือเอาง่ายจีนเนี่ยขายแล้วเขาก็ขายมาก่อนหน้านี้ด้วยคือเขาเริ่มทยอยขายมาแล้วนะครับสักพักแล้ว และทำไมเขาถึงเริ่มขายตอนนี้ ทุกคนรู้ไหมทำไมเขาเริ่มขายตอนนี้ เพราะว่า เป็นจุดขายที่สวยงามที่สุดนะครับเขาซื้อมาเนี่ยแน่นอนไม่มีคนขายแล้ว แต่ถามว่าเขาจะซื้อต่อดันทองขึ้นได้ไหมคำตอบก็คือทำได้แล้วทำไมเขาถึงเลือกขายตอนนี้ล่ะ เพราะว่าตลอดเวลาที่เขาผ่านมาเนี่ยที่เขาทำทองขึ้นมาเนี่ย เขากำลังหาจุดขายอยู่ นะครับจุดขายที่ดีคือจุดขายที่คนพร้อมจะเข้าซื้อตลอดเวลาและพร้อมจะเข้าซื้ออย่างมั่นใจด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเขาขายเนี่ย ทองในมือเขามีหลายตันมากใช่ไหมมีเป็นตันไม่รู้กี่ร้อยตันนะไม่รู้กี่ตันแล้วกันนะครับตัวเลขไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเนี่ย เขาไม่ได้ขายทีละ2-3 โลหรือว่า10 โล100 โลพันหรือว่าพันโลอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะมันหลายตันแน่ๆใครจะมาซื้อคือจะขายตอนไหนเพื่อให้ได้ราคาดีที่สุด มันก็คือตอนที่มีการยิงจรวดกันนี่แหละเผลอๆเนี่ยยิงจรวดเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่สร้างไว้แล้วด้วยก็ได้ ยิง missile มีการยิงกันแบบแต่ไม่ได้อาจจะไม่บานปลายเผลอๆเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องมีการทำแบบนี้ก็เลยเก็บทองกันมาก่อนนะครับ และนี่ก็คือเวลาที่ขายดีที่สุดเพราะ คนเนี่ยพร้อมจะเข้าซื้อในราคาแพงอย่างมั่นใจนะครับ นั่นแหละ ผมถึงได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและ ถามว่าเขาเนี่ยขายตอนนี้ถูกไหมถูกเขาคิดถูกแล้ว วันนี้เขาขายออกมาราคาลงแบบนี้เนี่ยแต่เขาขายออกได้เยอะมากแล้วราคาเฉลี่ยที่ได้คือสูงมากนะครับ ถ้าไม่มีการยิงสงครามเกิดขึ้นขายด้วยจำนวนเท่านี้ของเขาเนี่ยราคาลูดลงไป ลึกกว่านี้อีกนะครับก็คือราคาจะไม่ได้ดีอย่างเงี้ยนึกออกไหม เพราะคนน่ะอยากซื้อจริงตลอดเวลาคนก็อยากซื้อแต่ไม่มั่นใจขนาดนี้ วันนี้คนมั่นใจจัดเลยนะครับพร้อมเข้าซื้อเขาก็เลยขายให้เราประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์โดยสรุป วันนี้ปรับฐานแล้วเป็นการปรับฐานใหญ่แน่นอนและไม่รีบขึ้นแน่ๆนะครับเด้งขึ้นจากตรงนี้นะครับคือเด้งขายอย่างเดียวเด้งขึ้นมาจะลงต่อนะครับ ลงจนถึงเมื่อไหร่ เขาจะไม่ซื้อบริเวณที่เขาขายหรอก คนพวกนี้เวลาขายปุ๊บอะเขาจะไม่ซื้อบริเวณเดิมหรอกโอเคเขาไม่ได้ขายหมดถ้ามีเจ้ามือคนใหม่มาดันราคาขึ้น ก็ปล่อยไปเขาก็ไม่ได้ขายเสียหายอะไรเขาก็มีของไม่ได้ขายหมดถูกไหมแต่เขาล็อกกำไรออกมาตอนนี้เนี่ย ถ้าจะให้เขาซื้อกลับเนี่ยเขาจะไม่ซื้อที่ราคาตรงนี้เพราะมันราคาที่เดิมที่เขาขายมันแบบเหมือนกับว่าใครจะไปซื้อราคาที่ตัวเองขายใช่ไหม มันจะต้องลงลึกกว่านี้ถึงจะเริ่มมีโอกาสซื้อกลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่า ราคาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ราคาที่ ถูกนะครับ มันจะลงได้อีกแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวคือมันเป็นการลงระยะสั้นนะครับปรับฐานเขาเรียกการปรับฐานใหญ่ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อตามมาโครคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นระยะสั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่คนเขาเรียกอะไรคนขายทำเงินเนี่ย เขาก็ต้องหาวิธีทำเงินให้มันได้เยอะที่สุดที่ทำได้แต่สุดท้ายเนี่ย macro จะเป็นตัว lead ราคาทองคำ macro เหมือนเดิมนะ macro ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือธีมเงินเสื่อมอย่างรุนแรงนะครับธีมเงินเฟ้อความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยทำให้เงินเฟ้อนะครับที่ผมพูดไปตลอด ธีมเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยจะยังคงมาแรงและจะกดดันทองคำในระยะสั้นก็คือเขาจะกลับมาเล่นข่าวเงินเฟ้อนะครับและกดดันทองระยะสั้นและเมื่อไหร่ที่ทองโดนเล่นข่าวเงินเฟ้อเยอะจนหนำใจแล้วนะครับนั่นแหละคือจุดเข้าซื้อของเรา นะครับ รอบนี้เนี่ยเวลาเงินเฟ้อมารอบนี้นะจะเห็นเลยว่าทองจะลงแรงจะไม่เหมือนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เงินเฟ้อออกมาสูงกว่าคาดนู่นนี่นั่นนะครับทองไม่ค่อยลงเลยเพราะอะไรครับ เพราะเจ้าเนี่ยมันไม่ขายไงแต่วันนี้เนี่ยแล้วมันซื้อด้วยนึกออกไหมเขาไล่ซื้อตลอดทำราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยถ้าธีมเงินเฟ้อออกมานะครับ มีคนขายไม่ต้องเยอะมากหรอก แต่ว่าเจ้าคนนี้มันไม่ซื้อที่ราคาเนี้ยเพราะว่ามันใกล้เคียงกับราคาเดิมที่มันขายอ่ะถามว่ามันจะลงแรงไหม คำตอบคือมันต้องลงแรงนะเพราะราคาเนี่ยมันจะต้องลงนะครับแล้วเขาก็จะค่อยไปรอซื้อข้างล่างนะครับประมาณนี้เพราะเราเนี่ยก็แค่ จุดที่เขาจะรอรับซื้อคือจุดที่คนแบบ เทขายในราคาถูกอะนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่ข่าวเงินเฟ้อเนี่ยระยะสั้นแล้วเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเล่นกันเยอะๆนะครับถ้ามันเกิดภาพนั้นจริงๆอ่ะจะดีมากเราเข้าไปซื้อตอนนั้นผมไม่รู้จะราคานั้นจบที่เท่าไหร่อาจจะจบแถวๆ 2,000 2,100 ก็ได้นะครับ คิดว่า 2,200 อาจจะหลุดด้วยนะ แบบน่าจะเอาไม่อยู่ด้วยอาจจะลงไป 2,100 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปรอดูนะครับตรงนั้น แต่ว่าถามว่าตัวค่าเงินบาทเป็นอย่างไรค่าเงินบาทจะเป็นอ่อนค่านะครับ อ่อนค่าเนี่ยถามว่าเพราะอะไรนะมันก็เพราะว่าเอเชียทั้งทวีปเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีเวียดนามนะตอนนี้แบงก์ชาติออกมาประกาศเลยนะว่าจะเข้าแทรกแซงค่าเงิน หมายความว่ามันอ่อนทั้งเอเชียเราก็เหมือนกันนะครับเราก็อ่อนไม่ต่างกับเขานะมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นค่าเงินบาทจะเป็นธีมอ่อนค่าอยู่นะครับแล้วก็เราก็จะไม่ได้ขาดทุนเยอะสำหรับทองคำแท่งเนี่ยโอเคมันขาดทุนแต่ไม่ได้ขาดทุนเยอะคนที่ถือยาวมาก็แค่ถือต่อนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วรอซื้อเพิ่มนะครับส่วนคนที่จะขายตอนนี้เนี่ยก็ยังขายได้นะเพราะคิดว่าราคาจะลงอีกแต่ว่าถามว่าขายเนี่ย คนที่จะแนะนำให้ขายอ่ะคือคนที่ ไม่มีเงินรอซื้อเข้าใจไหมอย่างเช่นถ้าเราซื้อไป all in ไปไม่รู้เราพลาดซื้อ all in ไปจากอะไรไม่รู้นะครับเรามั่นใจเกินไปเนี่ย เราแบ่งขายออกมาไม่ใช่ขายหมดนะเพราะยังไงทองภาพใหญ่เป็นขาขึ้นเราจะไม่ทำอะไรสุดโต่งขนาดนั้นนะเพราะเราต้องการบริหารความเสี่ยงใช่ไหมเราก็แบ่งขายออกมาเพื่อที่เราจะได้กันเงินตรงนั้นเนี่ยไปซื้อข้างล่างนะครับอันนี้คือหลักการเนาะส่วนคนที่เล่นยาวเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วนะก็คือลงมาแรงๆเนี่ยตามที่ผมบอกก็คือทยอยซื้อเพิ่มได้นะครับประมาณนี้ โอเคก็คิดว่ากลยุทธ์ประมาณนี้คนคงจะเข้าใจนะเดี๋ยวผมเปิดเป็น เดี๋ยวผมแชร์เทคนิคสั้นๆแล้วกันนะเป็นภาพดูกราฟสั้นๆนะว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเคทำไมมันถึงไม่หายไปวะโอเคครับ ก็จะเห็นว่าตัวของ ถ้าดูดาวโจนส์เนี่ยเห็นว่าดาวโจนส์ดีดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาเริ่มคิดกันว่า น้ำมันเนี่ย มันเขาเรียกอะไรไม่ใช่ตะวันออกกลางเนี่ยน่าจะไม่ระอุหรือไม่ได้บานปลายเป็นสงครามในตะวันออกกลางใหญ่อะไรหรือว่าสงครามโลกอะไรอย่างนั้นนะก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยที่ยิงกันเนี่ยมันยิงขู่กันหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เอาจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่พูดไปนะมันจะเป็นเรื่องที่ทำกันขึ้นมาก็ได้เพื่อจะ take profit ทองคำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการทำเงินรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการปล้นเงินจาก รายย่อยขึ้นมานะครับมันก็เป็นวิธีการทั่วๆไปที่เขาทำกันประจำอยู่แล้ว ซึ่งอเมริกาก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเอาง่ายคือมหาอำนาจทุกคนได้ประโยชน์หมดในเหตุการณ์นี้แล้วก็ถ้าดูจากราคาน้ำมันนะครับ จะบอกเราว่าตะวันออกกลางไม่น่ากลัวเพราะราคาน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ทำทรงขาขึ้นหมายถึงว่ามันไม่ได้ทำทรงแบบ ขึ้นรุนแรงอ่ะนึกออกไหมคือตอนที่เกิดสงครามก็ขึ้นแล้วมันก็โดนล่วงโดนทุบขึ้นแล้วโดนทุบแต่แล้วมันก็คือขึ้นมาเพื่อที่มันจะขายนะครับคือพวกตะวันออกกลางมันก็รอขายเพราะมันก็รู้ว่า ไม่ได้น่าจะรุนแรงหรือบานปลายมากถ้ามันจะบานปลายมากมันก็คงแบบขึ้นกระจายไปแล้วใช่ไหมแต่นี่คือสิ่งสำคัญอันนึงที่เป็นตัวหักเหว่า มันไม่ใช่ว่ะนะครับประมาณนี้ ซึ่งผมก็พูดไปในคลิปวันจันทร์เหมือนกันนะว่าตอนน้ำมันเนี่ยมันลงมาก่อนทองคำแล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ bond yield เห็น bond yield ขึ้นของอเมริกาบ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าหลังจากนี้ข่าวที่เขาจะมาเล่นกันเนี่ยอาจจะเป็นข่าวเงินเฟ้อเป็นไปได้สูงนะครับก็อยากให้ตามรอดูว่าข่าวเงินเฟ้อยิ่งมาเล่นมาเล่นนะรอบนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ว่ามาแล้วทองเนี่ย ลงนิดน้อยๆนะครับคราวนี้ทองก็จะลงได้เยอะนะครับเพราะว่าเจ้ามันไม่ซื้อแล้วนะครับรอบนี้คิดว่านะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถัดมาเนี่ยมาดูที่ทองคำนะครับตัวราคาทองคำเห็นว่าลงจะเห็นว่าเจ้าเนี่ยเริ่มขายมาก่อนหน้านั้นหนึ่งครั้งแล้วแล้วก็ปล่อยให้คนเนี่ยไล่ราคาแล้วก็ทำราคาเบาๆขึ้นมานะครับแล้วมาเบรกแถวๆนี้อีกทีนึงนะครับ 2,400 ขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็ลงตุ๊บรัวๆเลย หลุดแล้วก็หลุด 2,300 เป็นที่เรียบร้อยในวันนี้แล้วเด้งอยู่แถวเนี้ยก็เรียกว่า ไม่จบนะครับลงแค่นี้ไม่จบเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คือขายเด้งขึ้นมาคือเดี๋ยวก็ลงต่อเด้งขึ้นมาให้ลงต่อเด้งขึ้นมาให้คนแบบมีกำลังใจนะครับเพื่ออยากซื้อนะครับแล้วเขาจะได้ขายของในราคาดีหน่อยนะครับแล้วลงต่อนะ เพราะเขาไม่มีทางซื้อตรงนี้นะเขาจะไม่ซื้อบริเวณที่เขาขายนะครับมันจะเขาเรียกอะไรถ้าไม่ผิดไม่ได้มองผิดจริงๆหรือเขาไม่ได้กดผิดหรือไม่ได้ตัดสินใจผิดเนี่ย เขาจะไม่ซื้อที่บริเวณที่เขาขายนะครับประมาณนี้มันก็ต้องลงไปต่ำถูกหน่อยให้เขาซื้อแบบซื้อคืนในราคาที่ได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้30,000ไอ้23,000เนี่ย เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับอันนี้คือความเห็นของผมนะเด้งขึ้นมาก็คือขายพูดได้ง่าย เราเนี่ยจะเก็บของก็คือรอลงไปเลย 2,200 ลงไปนะครับหรือว่า 2,200 จะเริ่มเข้าแล้วนะครับแล้วก็รอดูข่าวเงินเฟ้ออีกครั้งว่ามันเล่นกันแรงแล้วยังถ้าเริ่มเล่นแรงแล้วออกมาเยอะๆนะครับเห็นข่าวในโซเชียลมาเยอะๆเนี่ย ก็คือน่าใช่แล้วมีโอกาสแล้วว่าตรงนั้นเนี่ยคือจุดที่ทยอยกลับเข้าซื้อระยะเราก็ค่อยถือเล่นยาวนะครับระยะยาวเนี่ยจะขึ้นต่อเร็วนะครับไม่ต้องกังวล ประมาณนี้เนาะข่าว คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน InterGOLD มากขอบคุณครับบ๊ายบาย